ชำระหนี้วิบากกรรม ในวัฏฏะสงสาร ใช้หนี้ทางโลก เราก็ต้องมีเงิน มีทรัพย์สมบัติต่างๆ แต่เมื่อฝึกสติปัฏฐาน จิตเป็นกุศลเกิดขึ้น โดยเฉพาะ ถ้าเกิดวิปัสสนาญาณ แล้วสลัดคืนเข้าสู่ความบริสุทธิ์ได้ สิ่งนั้นแหละ มันเป็นเรื่องของอริยทรัพย์อันประเสริฐ เพื่อชำระหนี้วิบากกรรม ในวัฏฏะสงสาร ทางโลกนี่เรามีหนี้สิน เราก็ต้องชดใช้ใช่ไหม เราถึงจะจบได้ เวลาเราจะใช้หนี้ เราก็ต้องมีเงิน มีทรัพย์สมบัติ เพื่อนำมาชดใช้หนี้สินต่างๆ ตลอดระยะเวลาที่เราเวียนวนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร หมู่สัตว์ก็จะหลงทำกรรมต่างๆ เพื่อก่อการเบียดเบียน ก็จะเกิดเป็นวิบากกรรม เป็นพันธนาการต่างๆที่เลวร้ายที่รายล้อมคอยชักนำ วิบากกรรมนี่มันน่ากลัวมากๆนะ มันจะนำสรรพสัตว์ ให้หลงวกวนนับชาติไม่ถ้วนเลย แต่พอได้มีโอกาสพบกับพระพุทธศาสนา ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็จะมีโอกาสตื่นขึ้นมาเพื่อชำระตนเอง เพราะฉะนั้น พระพุทธศาสนา จึงเป็นผู้ชี้ทาง บอกให้เราก้าวเดินตามคำสอน ตามแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ให้ เพื่อชำระตนเอง พอเราฝึกสติปัฏฐานสี่เนืองๆ พระพุทธองค์ตรัสว่า สติปัฏฐานสี่ สามารถที่จะชำระบาป และล้างบาปและอกุศลธรรมจนหมดสิ้นไปได้ ชำระกันแบบไหน เมื่อเราฝึกสติปัฏฐาน จิตที่เป็นกุศลได้เกิดขึ้น บุญกุศลก็เกิดขึ้น โดยเฉพาะ ถ้าเราฝึกจนเกิดวิปัสสนาญาณ และสลัดคืนเข้าสู่ความบริสุทธิ์ได้ นั่นคือแหล่งของความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ สิ่งนั้นแหละเป็นเรื่องของอริยทรัพย์อันประเสริฐ เหมือนกับทางโลก คนที่เขามีความฉลาดในการหาเงินหาทอง เขาจะรู้ช่องทาง รู้แหล่งในการทำมาหากิน ต่อให้มีหนี้สินมากมายเป็นร้อยเป็นพันล้าน คนที่เขามีความฉลาด เขาก็หาเงินได้มากแบบนั้นเช่นกันนะ ในทางธรรม แหล่งก็คือสติปัฏฐานสี่ โดยเฉพาะช่วงที่ถ่ายทอดธรรม ก็จะพาฝึกท่านทั้งหลาย แล้วสลัดคืนเข้าถึงความบริสุทธิ์ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่ท่านทั้งหลายจะเข้าถึงความบริสุทธิ์เนืองๆเพื่อชำระตนเอง จนสามารถจะชำระล้างบาปและอกุศลกรรมจนหมดสิ้นไปได้ เราต้องหมดหนี้หมดสินนะ จึงจะพ้นเหตุเกิด ต้องชำระกันไป สิ่งที่หมักหมมในขันธสันดานมานับร้อยนับพันชาติ หรืออย่างน้อยเราก็ชำระให้มันเบาบางลงไปได้ใช่ไหม ถ้าชำระกันทุกวัน มันก็เบาบางลงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ จึงตรัสไว้ว่า งดเว้นจากความชั่วทั้งปวง เพื่อเพิ่มความหนักให้แก่ตนเอง ไม่ทำความชั่วทั้งปวง กระทำแต่ความดี เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน แบ่งปัน มันเป็นบุญกุศล เป็นจิตที่ดีงาม และที่สำคัญที่สุดก็คือ ชำระจิตให้หมดจากเครื่องเศร้าหมองต่างๆ ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ เข้าถึงความบริสุทธิ์อยู่เนืองๆ ท่านทั้งหลายก็จะสามารถชำระล้างบาป และอกุศลธรรมจนหมดสิ้นไปได้ โอวาทธรรมโดย พระมหาวรพจน์ กิตติวโร การใช้หนี้ทางโลก เราก็ต้องมีเงินมีทรัพย์สมบัติต่างๆ แต่การใช้หนี้ทางธรรม เราต้องฝึกสติปัฏฐานสี่ จิตก็จะเกิดเป็นกุศล นั่นคือการใช้หนี้ทางธรรม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับ